พอดีเมื่อกี้ผมขับรถตามหลังรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่ง ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลย เพราะมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับ เจ้าของรถอย่างเดียวนะ มันสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทางด้วย รถไฟฟ้า เห็นบอกมีรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่ง ประกาศว่ารับประกันแบตเตอรี่ตลอดชีพใช่ไหม จะบอกว่าเรื่องที่ผมกลัวนะไม่ใช่เรื่องแบตเตอรี่อย่างเดียวนะเนี่ยข้างๆอยู่คันหนึ่งเนี่ย ผมก็โคตรกลัวเลยไม่กล้าไปเฉี่ยวกับมันเลย ไม่กล้าขับไปเข้าไปใกล้ๆเลยนะ เพราะเรื่องที่ผมกลัวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องแบตเตอรี่อย่างเดียว นะ เรื่องของอะไหล่ เรื่องของอุบัติเหตุ ไหนจะเรื่องของค่าเบี้ยประกันภัยชั้นหนึ่ง โอ้โห ทั้งอะไหล่ ทั้งเบี้ยประกันชั้นหนึ่ง รถไฟฟ้าแม่งโคตรแพงเลยบอกตรงนะ คนใช้รถไฟฟ้าเนี่ย อ่ะ ผม ผมก็เข้าใจแหละ เขารับประกันแบตเตอรี่ให้หลายๆปี หรือบางยี่ห้อรับประกันแบตเตอรี่ให้ตลอดชีพ อ่ะ มันก็ช่วยลดภาระคุณ มันช่วยให้คุณอุ่นใจมากขึ้นก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมนะ มันมีเรื่องอุบัติเหตุเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ พวกรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนรถ รถน้ำมันเหมือนรถทั่วๆไปแหละ ที่มีเรื่องอุบัติเหตุ นะ มีเรื่องประกันชั้นหนึ่งที่คุณต้องรับผิดชอบซื้อทุกปี รถไฟฟ้าเนี่ยเบี้ยประกันปีหนึ่งสี่หมื่นนะรู้หรือเปล่า อ่า บางที่เขาแถมให้คุณสามปี แต่รถคุณไม่ได้ใช้สามปีนะ รถคุณใช้กันสี่ ห้า หก เจ็ด แปด บาง บาง บางคนเนี่ยขับกันสิบปี แล้วเบี้ยประกันปีละสี่หมื่นซื้อกันได้เหรอ ทุกวันนี้หมื่นกว่าบาทยังเหนื่อยเลย ทุกวันนี้เบี้ยประกันภัยรถยนต์เนี่ยรถน้ำมันเนี่ยหมื่นกว่าบาทยังผ่อนกันเลย แล้วไปเจอเบี้ยประกัน ปีละสี่หมื่นซื้อกันไหวเหรอ ถามจริงๆ อันนี้คือแค่พูดเรื่องเบี้ยประกันกับเรื่องค่าอะไหล่รถยนต์เนี่ย ก็จุกแล้ว ถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณไปเช็คดู เวลารถเกิดอุบัติเหตุ รถไฟฟ้าเนี่ย จะซ่อมทีหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่ อ่ะคุณบอกคุณมีประกันชั้นหนึ่งอ่ะคุณมีตังต่อประกันอ่ะอ่ะนั่นก็รอดไป แต่ใครไม่มีตังต่อประกันอ่ะ ซ่อมทีอ่ะชนไม่หนักนะ ชนไม่หนักอ่ะ แต่ค่าซ่อมมันโคตรแพงเลย อ่า อย่างสมมติโดนรถรถจิ้มท้ายมาอ่ะ ไม่ได้ถึงตัวถังล่ะ เอาแค่ท้ายยุบอ่ะ ค่าซ่อมเนี่ย ผมเคยเห็นบางยี่ห้อเนี่ย เกือบแสน นะ ถ้าเป็นรถน้ำมันทั่วๆไปอ่ะ อ่ะ กันชนหลังยุบก็เต็มที่ก็ หมื่นนึงนะ เอาหมื่นกว่าบาทก็อยู่แล้ว จริงๆจริงไหม คุณรู้ไหมว่าค่าแรง ค่าแรงของพนักงาน เวลาซ่อม เวลาเปลี่ยนอะไหล่รถไฟฟ้าเนี่ย เขาคิดกันเท่าไหร่ ผมเคยเห็นนะเปลี่ยนกันชนชิ้นเดียวอ่ะ ค่าแรงพนักงาน สี่พันน่ะ บางยี่ห้อ หกพันน่ะ ถ้าเป็นของอย่างของโตโยต้าชิ้นหนึ่งพันหนึ่งก็แพงแล้วบอกเลยพอดีเมื่อกี้ผมขับรถตามหลังรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยเพราะมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับ เจ้าของรถอย่างเดียวนะ มันสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทางด้วย สมมุติเพื่อนร่วมทางอ่ะ รถเขาอ่ะ ไม่มีประกันภัยชั้นหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องชั้นหนึ่งหรอกเอาส่วนใหญ่ทำชั้นอะไรกันชั้นสองชั้นสามใช่ไหมอย่างรถคันนี้ที่ผมขับอยู่รถแม่ยาย ทำประกันชั้นสามบวก ผมรู้เลยถ้าเกิดจิ้มตูดไปทีนึงอ่ะ ทุนประกันเขาอ่ะไม่พอจ่ายนะ จริง อย่างคันนี้รถมันสิบกว่าปีแล้วทุนประกันก็เต็มที่ก็แสนห้า ไม่น่าเกินอ่ะ สมมติจิ้มตูดไป เอาไม่ต้องยุบมากอ่ะ เอาแค่ไฟท้ายแตก กันชนท้ายยุบ ก็ต้องมาลุ้นแล้วอ่ะทุนประกันพอจ่ายไหม ชนท้ายพวกรถไฟฟ้าเนี่ย แม่งเหมือนชนรถ ยุโรปแพงๆเลยนะ เอาจริงๆ เพราะทุกวันนี้อะไหล่รถไฟฟ้าเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ย มันผูกขาดโดยผู้นำเข้าเพียงเจ้าเดียวเพราะฉะนั้นเขาสามารถกำหนดราคาเท่าไหร่ก็ได้เขาตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้บางยี่ห้ออ่ะผมได้ยินมาเขาจะกำหนดราคาอะไหล่เท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมอะไหล่รถไฟฟ้าราคาแพง นะแล้วไม่ต้องมาดีใจนะรับประกันแบตเตอรี่ แปดปีรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน มันช่วยแก้ปัญหาบางเรื่องแค่นั้นเองครับมันไม่ได้แก้ปัญหาทุกเรื่องของรถไฟฟ้า ผมไม่ปฏิเสธนะว่าอนาคตยังไงก็ต้องเป็นไฟฟ้าอ่ะผมยอมรับ แต่ตอนนี้มันยังไม่พร้อม ตอนนี้มันยังไม่น่าใช้ให้คนที่เขากล้าใช้ให้คนที่เขามีตังค์อ่ะใช้ไปก่อน อย่างผมเนี่ยผมอยู่วงการรถผมยังขับรถน้ำมันอยู่เลยตอนนี้ ผมก็วางแผนว่าเออคันต่อไปอ่ะ ผมคันนี้ผมเพิ่งออกเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม ก็อีกสัก เจ็ดแปด ปีนะเปลี่ยนรถอ่ะคันต่อไปอ่ะผมว่าผมคงต้องใช้รถไฟฟ้าแน่นอนแหละอีก เจ็ดแปด ปีข้างหน้า แต่ไม่ใช่ปีนี้ มันยังไม่พร้อมหรอก สถานีชาร์จพร้อมหรือยังล่ะต่างจังหวัดอ่ะอ่ะบางคนบอกบอกพร้อมแล้วมีทุกจังหวัดจังหวัดหนึ่งมีกี่สถานีอ่ะ ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวดอยทำได้ไหมอ่ะ แล้วไอ้เพราะ อะไรรถไฟฟ้าเนี่ยมันแพงถูกต้องไหม ค่าแรงมันแพงเอาทำไมมันต้องแพงอ่ะทำไมค่าอะไหล่มันแพงทำไมค่าแรง การซ่อมบำรุงมันมันถึงแพงการเปลี่ยนอะไหล่ถึงแพงเพราะอะไร เพราะคุณเห็นราคารถไฟฟ้าป่ะล่ะ มันขายถูกไหม อ่าทุกวันนี้รถไฟฟ้าถูกนะ อ่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าชิ้นส่วนมันน้อยชิ้นกว่าพวกรถน้ำมันใช่ไหม อีกเรื่องนึงเนี่ยที่มันขายถูกเพราะอะไร เพราะการแข่งขันมันสูง อ่าพอการแข่งขันมันสูงมันก็เลยต้องลดราคาขายถูกๆพอขายถูกๆเนี่ยกำไรมันก็เลยหดใช่ไหมพอกำไรการขายหดทีนี้ไปเอากำไรที่ไหนอ่ะ ก็เอากำไรจากศูนย์บริการไง อ่าบริการหลังการขายเขาจะไปเอากำไรในเรื่องของ บริการเรื่องของตัวถังและสี เรื่องของการเปลี่ยนอะไหล่เรื่องของการซ่อมอะไหล่การเปลี่ยนชิ้นส่วนพวกนี้กำไรมันมาอยู่ตรงนี้ เพราะกำไรการขายมันน้อยอ่ะเขาก็ต้องหาจุดที่มันได้กำไรอ่ะก็คือ หลังการขายเรื่องของการเปลี่ยนอะไหล่การซ่อมค่าใช้จ่ายค่าแรงพวกนี้มันจะเยอะกว่ารถน้ำมันแน่นอน นะไปถามคนใช้ดูแล้วกันคนที่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีประกันชั้นหนึ่งนะหรือพวกคนที่เคยเข้าเช็คระยะประจำประจำอ่ะ อ่าลองไปถามดูว่าค่าใช้จ่ายศูนย์บริการอ่ะมันแพงกว่ารถน้ำมันจริงไหมเปลี่ยนอะไหล่ทีนึงเนี่ยมันแพงกว่ารถน้ำมันจริงไหม ซ่อมรถทีนึงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันแพงกว่ารถน้ำมันจริงไหม นะลองไปถามดูแล้วกันนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละท่านคิดกันยังไงคิดเห็นยังไงนะครับก็วันนี้มาเท่านี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับอาเหลียงพาทัวร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ